ใครที่กำลังประสบกับปัญหาไขกุญแจไม่ออก ไขกุญแจยากในช่วงหน้าฝนนะครับ อันเนื่องมาจากการเกิดสนิมขึ้นบนแม่กุญแจ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถแก้ปัญหาของคุณได้หรือเปล่า อันนี้คือผลิตภัณฑ์ Raptor Protective Anti-Rust ด้วยความแรง 10 เท่าที่ช่วยในการขจัดสนิมและเป็นสารหล่อลื่นในตัว ปริมาณที่ 235 กรัม ขวดนี้เลยนะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติของเจ้า Raptor น้ำยากัดสนิม คำเตือนก็ต้องระวังเก็บให้ห่างจากเปลวไฟและก็ความร้อนนะครับ เพราะว่าเป็นสเปรย์ หรือถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็สามารถแอดไลน์ถามข้อมูลสินค้ากับทางบริษัทได้เลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า Raptor Protective Anti-Rust เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกัน อันนี้เป็นแม่กุญแจที่ใช้ปิดหน้าร้านนะครับ นี่พอดีโดนฝนมาเกือบเดือนหนึ่งแล้ว ก็เลยเกิดสนิมขึ้น วันนี้เราจะมาลองใช้ตัว Raptor Protective Anti-Rust ฉีดเข้าไปดูนะครับ จริงๆแล้ววิธีการใช้ต้องเขย่ากระป๋องก่อนนะครับ เขย่ากระป๋องก่อนแล้วก็ฉีดเข้าไป หลังจากฉีดก็ต้องทิ้งไว้ให้น้ำยามันกัดก่อนสนิมก่อนนะครับ สัก 5 นาทีนะครับ แต่นี่ผมฉีดเสร็จก็ลองไขดูทันทีเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันยังไม่ออกนะครับ นะครับ ก็เลยต้องลองฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉีดไปฉ่ำๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเริ่มมีน้ำสนิมหลุดออกมาแล้วนะครับ น้ำสนิมสีน้ำตาลนะครับ ต้องใช้ผ้ามาลองไว้นะครับ นี่นะครับ กับผลิตภัณฑ์ Raptor Protective Anti-Rust นี่แค่นี้ก็ไขออกแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดแม่กุญแจนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถไขกุญแจออกได้ง่ายและก็ลื่นเลยนะครับ เพียงแค่นี้ก็ใช้งานได้สะดวกแล้วครับ